สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้โห ทุกคนค่ะ เห็นหนุ่มหล่อของเราข้างหลังแล้วใช่ไหมจ๊ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องวอร์มเสียงโชว์สักหน่อย ไหนไหนไหนขอเสียง Heartbeat ของแม็กนัทหน่อยจ้า โอเค เก่งมากเลยค่ะ วันนี้นะคะขอต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่งานของเราค่ะกับงานตัวแม่แก้ผมพัง ผมกลับมาปังด้วยทรีทเมนต์นะคะ ซึ่งเป็น Exclusive นี้นะคะ ที่แม็กกับน้องนัทเองนะคะ ซึ่งวันนี้เรามีผู้โชคดีทั้งหมด สี่สิบ ท่านด้วยกัน แล้วก็มี Fast Tag วันนี้ด้วยนะคะขอเสียงกรี๊ดดังๆต้อนรับ guest ของเราในวันนี้ค่ะ แม็กนัท ลำดับถัดไปนะคะ ขอเรียนเชิญนะคะ คุณองอาจนะคะมอบดอกไม้นะคะ ขอเรียนเชิญคุณอาจองค์มอบดอกไม้ได้เลยนะคะ ตกใจ และตอนนี้นะคะ ขอเสียงปรบมือให้กับคู่รักของเราค่ะ ขอบคุณท่านผู้บริหารนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เอาละค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
โอ้โห
สวัสดีครับ
ไม่ไม่เจอนานพวกเราคิดถึง